เก๊กเสียงแล้ว
เหี่ยวมาเชียวป้า
ไม่ต้องป้าก็ได้โอ้ยเหี่ยวมาเชียวแค่นี้
ว้ายเหี่ยวมาเชียว
แล้วหันไปเจอช่างแต่งหน้าช่างหน้าบอกว่าแต่ทางเนี้ยเนี่ย
ตึงทุกสัดส่วนนะ
แต่ทางเนี้ยเป็นช่างแต่งหน้ากระเทยคนนึงก็แต่ทางเนี้ยตึงทุกส่วนเลยนะคะ แล้วเราก็วิ่งหนี วิ่งหนีมาแล้วก็มาเจอแคทอ่ะไปซ้อมตรงเมื่อกี้ใหม่อีกที
เอาเร็วๆนักแสดง
นักแสดงนักแสดง
นักแสดงนะ
แสดง
แอปนะแอปเสียงภาคกลางนะ
นักแสดง
ใช่ตรงนั้นคือจะวางไว้ให้
แอปได้ทำไมไม่แอปวะ
โซ่เวลาโซ่
ไม่ต้องหันมาทางนี้ดิหันไปทางกระจกเลยจริงๆ
เช็คอะว่าแบบตัวเองเล่นถูกเล่นผิดไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบว่าพยายาม concentrate กับบนเวที แล้วเวลาครูพูดอะไรก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้
เปิดตัวมาหน่อย
concentrate แปลว่ามีสมาธิกับเพื่อนผู้เล่นกับเรา
ง้อครับ
ร้อยเจอ
เอาไปไปครูเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูเบลฝากไปเล่นให้หน่อยได้ไหมขอดูอะ
เหนียวมาเชียร์
หน้าได้อยู่
แคทไปไหนล่ะแคท
เริ่มหน้าคล้ายกันแล้ว
อยู่ด้วยกัน
คุณลูกโซ่ครับพร้อมแล้วนะครับ
ครับ
เอาตั้งแต่เนส
ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ
เอาแต่แรกทีนึงอ่ะ
โอ๊ยเจ็บขา
เป็นไรอ่ะ
พอพอดีเมื่อกี้พี่สะดุดนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ พอดีพี่เมื่อกี้พี่สะดุดนะสะดุดรักนะครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้พอดีเมื่อกี้พี่ สะดุดรักกะจ้ะ
เพราะว่าเราจะเน้นเพราะว่าเราจีบเขาคำว่าสะดุดรักไงเราเลยเว้นอ่ะ
แต่เดี๋ยวแยกที
โอ๊ยเจ็บขา
เป็นไรอ่ะ
พอกี้พอดีเมื่อกี้พี่สะดุดรักนะครับ
ดีขึ้น
ตรงนี้ดิเป็นญาติกับสไปเดอร์แมนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็น
นี่หน้าล่ะไม่มีเยื่อใยพี่บ้างเลย
ทุกครั้งที่ปล่อยมุกอะส่งออกคนดูเลยมีหน้าล่ะถึงไม่มีเยื่อใยกับพี่บ้างเลยหรือว่าเพราะเมื่อกี้พี่อะสะดุดรักนะครับ
ไม่มีเยื่อใยพี่บ้างเลย
หันมาทางนี้สั่งที่คนดู
พี่บ้างเลย
เป็นเกลียนอะ
ส่งคนดู
ไม่น่าหรอ ไม่มีเยื่อใยพี่บ้างเลย
เออแล้วหัวเราะตัวเอง
ขำเว้ย
จีบเสร็จยัง
ต้องต้องต้องพูดออกมาด้วยหัวเราะเสร็จแล้วก็แบบเฮ้ยขำว่ะ
ขำว่ะ
หรือเออ ตลกนะเนี่ย
ตอนนี้ก็แทรกได้เลยเห็นมันขำตัวเอง
ไม่ต้องเอามือบ้องปากเลยนะ
เออ
เขาว่า
เขาว่ะ
จีบเสร็จยัง ถามหน่อยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
พอดีพี่เกิดที่เนี่ยแต่พี่โตที่ลอสแอนเจลิส
ดี
ฟังภูมิใจอยู่ภูมิใจค้างไว้
รอสเองเจอริสวะ
คนดูทำไมไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงเนสไอ้ใบหัวเราะเก็บเสียงด้วยเอา
มันโตที่ไหนของรอสเองเจอริสเนาะ
เนาะด้วยนะ
สำเนียงกำแพงเพชร
มาเชียร์
เนียงชัดๆนะ
สำเนียงกำแพงเพชร
เพชรมาเชียร์
แล้วก็ต่อเลยตรงนี้มันจะเป็นเนี้ยสำเนียงกำแพงเพชรมาเชียร์แล้วก็ไปเลย
คมๆมันเนี่ย
สำเนียงกำแพงเพชรมาเชียร์
เออ
โอ้โหหงุดหงิดมีรู้ต้นกำเนิดเราได้ไง
โคตรเกลียดเลยน้ำแข็งครับ เปลี่ยนที่นั่งได้ไหมครับ
น้ำแข็งกำลังนั่งสมาธิอยู่ค่ะ จะให้ย้ายไปนั่งไหนหรอคะ
ก็มานั่งในใจพี่ไงครับ
พุทโธธัมโม
เฮ้ยพึ่ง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 
ไหนคะ
ลุกเลยไอ้ลุกเลยไอ้ลุกเลยแบบแต๋วแตกเลย
ไหนคะไหนไหนไหนระวังด้วยนะคะ
ระวังนะคะระวังนะคะปกป้องปกป้องปกป้องเออระวังนะคะระวังนะคะ
ระวังนะคะระวังนะคะ
เพิ่งรู้ว่ารักนะครับ
ต้องตอนนี้คือต้องตกใจหรือยังไงคะ
แล้วก็พอตึ้งแล้วก็กาเมสุมิชานจาราใส่หน้าตรงนี้
โซ่ต้องเน้นเพราะว่าพึ่งอีกทีนึงนะเพราะเมื่อกี้เราแบบพึ่ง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 ไหนคะนะคะพึ่งพึ่งรู้ว่ารักนะครับให้มันชัด
พึ่งพึ่ง
เฮ้ยพึ่ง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 
ไหนคะไหนไหนระวังด้วยนะคะ
พึ่งพึ่งรู้ว่ารักนะครับ
เอ
กาเมสุมิช
เออไอไอขอดูจังหวะไปหาไปไปพูดกาเมใหม่สิค้างอยู่ปุ๊บโซพูดว่าพึ่งพึ่งรู้ว่ารักสิ
พึ่งพึ่งรู้ว่ารักนะครับ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขา
แล้วกลับไปนั่ง
มือ
ไอ้กลับไปนั่งเนี่ย
สมาธิยามิ
ปุ๊บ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 เพิ่งเพิ่งรู้ว่ารักค่ะกาเมสุมิชาจาราคือค่อยๆมามาในจังหวะนี้เลยเมื่อกี้มันรวบก่อนใช่ไหมพออย่างนี้เพิ่ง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 รู้ว่ารักอะครับฟึ่มหันไปแล้วค่อย
กาเมสุมิชาจา
ปนมือ
ราเวรมณีสิกขา
เซงโซ่เซงมาสวดเลยใส่
สมาธิยามิ
แล้วเงาก็เบลสวนเลย แล้วเบลก็สวนเลย
อ่า
ตัวเอง
ตัวเองก็ไปรอเขาที่สยามดิซื้อชาไข่มุกให้เขาไว้ก่อน
โซ่ถอยไปเพื่อจะได้เปิดตัวเออ
นะ เออแล้วก็อย่าลืมใส่เจลลี่บอลด้วยนะเอาสีเขียวกับสีแดงด้วยนะจุบูจุบู
สาวจ้าเสียงหวานขนาดนี้น่าคงจะว้ายเหี่ยวมาเชียว
แล้วพักก็แต่ว่าทางเนี้ยเนี่ยแต่ว่าน้องลูกโซ่ขาน้องลูกโซ่ขาแต่ว่าทางนี้เนี่ยตึงทุกส่วนเลยนะคะทางนี้วิ่งไปทางนู้น
ทางนั้นไปหาดนตรีแล้ว
ซึ่งทางนู้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมมุติโซ่วิ่งมาทางนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ตรงนี้จะมีช่างแต่งหน้าเดินแทรก
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโซ่
น่าจะอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว
อยู่นั่งอยู่
โซ่จะวิ่งมาแล้วก็ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นนะตรงนี้ต้องโน้ตไฟด้วยน้องเบลคือพอโซ่วิ่งมามันจะมาต้องให้ซีนแคทก่อนก่อนที่โซ่จะมาชนเลย
ค่ะ ก็เป็น fade
ซ้อนๆอยู่
เป็น fade fade ซ้อนๆโซ่จะยังไม่เข้ามาสักทีเดียว
อันนี้ อันนี้จะเป็นหน้าฉากหรือห้องโซ่เลย
ไม่ก็ให้โซ่
หน้าห้องโซ่ตรงตรงบันได
แถว dolly เหรอ
เออ
เข้าไปหลังก่อนแล้วค่อยออกมาจากตรงนั้นแหละ
อืม
อันนี้เปลี่ยนบทนิดนึงนะแคทจะเป็น
ตัดวิ่งออกไป
ตัดวิ่งออกพยักหน้าเดินพยักหน้า
ไม่
เดิน
ไม่วิ่ง
ใช่
อ๋อไม่มีวิ่ง
ซึ่งของแคทอะแคทก็จะมาเป็นแบบ
ตอนสไปเดอร์แมน
พยักหน้า เดิน
ตอนสไปเดอร์แมนต้องเป็น
เอาใหม่
ก็
พยักหน้าด้วยความรักแต่เดินด้วยความโกรธ
ไม่ได้นะไม่มีแต่มือ
เออไม่ต้องมาเบอร์แบบ
เนี่ยแล้วก็ซ้อมไปซ้อมไปเรื่อยๆพยักหน้า
ผมวิ่งหนีมา
แล้วเดินไปด้วย
ตอนโซ่จะเดินไปหา
ไม่น่าจะเป็นธรรมชาติ
เนสอะเราไปหาไอ้โซ่
test ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
หัวเสียกับเนสนิดนึงที่เขาไม่สนใจเราแล้วก็มองแบบมีใครอยู่แถวนี้ที่จะเล่นด้วยได้บ้างแล้วจนเห็นไอซ์แล้วค่อยเดินเข้าไปหา
น้ำร้อนไหม
ไม่ใช่แบบว่าเหมือนแบบเสร็จจากเนสแล้วเฮ้ย ไปหาไปหาไอซ์เลยคือมันต้องเหมือนหาหาแบบไอซ์ที่จะแบบจะจะแบบว่าจอแจได้อีก เอ้ยไอซ์เป็นเหยื่ออ่าค่อยๆเดินเข้าไปหาเขา
ปล่อยตรงนี้ไง
อะไรเงี้ย
เอา
อันนี้เอา
เอายังเอายัง
อ่ะ
ใช่ไหมคะ
อ่ะสมมติโซ่วิ่งหนีมาปุ๊บ
ตึงทุกส่วนเลยนะ
โซ่หายไปก่อน
หายไปก่อนหายไปก่อนเดี๋ยวครูให้คิว
อยู่ในความมืดอยู่ในความมืด
อยู่ตรงหลังไอซ์อะ
หน้า เดิน
เพลงหน้าด้วยความเข้าใจ
ไม่ได้เข้าใจ แต่เดิน
เดินแบบลังเล
เดินลังเล ไม่ใช่ละ อืม
เพลงหน้าไปด้วยเดินไปด้วย ไปสมมติตอนนี้โซ่เข้าวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปชน
วิ่ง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 
อ๋อใช่ เอามาเอามายัง ครูขอโทษค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะโซ่วิ่งไป
อุ้ยขอโทษค่ะเหมียวไม่ได้ตั้งใจคือคือ พี่ลูกโซ่
น่ารักค่ะ ต้องพูดอย่างเงี้ย
คือของ
บทบทที่เปลี่ยนเหรอครับ
อะไรนะคะ
บทที่เปลี่ยนคือน่าพูดว่าน่ารัก
ยังไม่ต้องพูดยังไม่ต้องพูดอะไร
อ๋อ
เออเหมียวระวังพูดเร็วนะ
ค่ะ
คือมันต้องอุ้ยขอโทษค่ะเหมียวไม่ได้ตั้งใจค่ะ คือว่า
คือเราไม่ได้เห็นเขาก่อนอะเราต้อง
เหมือนเหมือนเราเห็น
ให้เกิดการชนก่อน
เหมือนเราเห็นพี่เหมือนเราเห็นพี่ณเดชน์อะเหมือนเราชนณเดชน์
แต่ไม่รู้ว่าเป็นพี่ณเดชน์ยังไม่ได้สนใจหน้าเขา
เออ
ไม่ได้ตั้งใจจะมาชน
ขอโทษนะคะเจ็บไหมคะมองไปที่เท้าเจ็บไหมคะเหมียวไม่ได้ตั้งใจค่ะ คือ
พี่ลูกโซ่
พี่ลูกโซ่คือสติหลุดเลยอะค่ะ
ใส่เต็มเลย
พี่ลูกโซ่
โอเคค่ะได้ค่ะ
มา
หน้า
พร้อมฝ่าย action
ต่างคนต่างวิ่งมาชน
ข้างหน้า เดิน โอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะ
เปิดตัวเอง
โอ้เหมียวไม่ตั้งใจขอโทษนะครับ เจ็บตรงไหนไหมคะคือ พี่ลูกโซ่
ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือไม่จับ
แล้วต่อเลย
เหมียวต่อเลยไม่มีอะไร
ไม่มีลื่นๆไม่ตัดเลย
ต่อเลยค่ะ
พี่ลูกโซ่เหมียวปื้นลูกโซ่
เลยเหรอคะไม่
ใช่ไม่มีแล้ว
ใช่
คือ เหมียวปลื้มพี่ลูกโซ่มานานแล้วค่ะ
เออเอานี้เลยเข้านี้
ยิ่งพอได้ทำงานด้วยกัน วันนี้ทำให้เหมียวรู้ว่าพี่ลูกโซ่เป็นคนน่ารักอ่ะ เหมียวเหมียวขอขอขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ยต้องเล่นใหญ่เลยได้สิครับอย่างนี้ต้อง
ได้สิครับ
ทำไม
ได้สิครับเนี่ยครับ
แล้วต่อเลย
ค่ะแล้วมันจะเป็นยังไงคะถ่ายแบบ
เราก็ถ่ายเลยหยิบกล้องมาถ่าย สิบหก action สิบหก action นะคะ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนหน้า
ท่าที่หนึ่ง
สิบหก action
ไม่โซ่โซ่ก็ต้องพูดไลน์นะ
ครับ ทำไม
คือถ่ายไปแล้วก็เอ้ยเอ้ย
หนีไป
ทำไมพี่ถึงไม่คุ้นหน้าน้องเลยอะครับผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบน้องเลยอะ
อ๋อโอเค
ชักไม่แน่ใจแล้ว อ่ะลองดู
ทำไมพี่ไม่คุ้นหน้าผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่คม
action อาจจะนานเกิน
ก็
ถ่ายถ่ายแช่เดียวพออ่ะ
อ๋อ
ถ่ายแช่เดียวแล้วโพสท่าแบบ
ดีใจ
โซ่หล่อสุดเก๊กท่าแบบเป็นท่าประจำผู้หญิงมาถ่ายด้วยต้องถ่ายท่านทำท่าท่านี้แค่ก็ทำท่า สุดๆดีใจสุด
อบไหล่อบไหล่เออ
ปึ๊บ
เอออะไรนี่
โซ่โซ่ท่าต้องแบบ
โอเวอร์นิดนึง
เออเออ ใช่ เออ
หนีต่อเลย
ปึ๊บปึ้มแล้วก็
ตรงไหน
แช่เสร็จแล้วก็
ทำไมพี่ไม่คุ้นหน้า น้องเลยอะคะ น้อง ทำไมพี่ไม่คุ้น
มีแล้วใช่ไหม
คนน่ารักน่ารักแบบน้องเลยล่ะ
ทำไมพี่ไม่คุ้นหน้าผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบน้องเลยล่ะครับ เลยล่ะคะ
เหรอคะ
พี่ลูกโซ่จะมาคุ้นหน้าเหมียวได้ยังไงล่ะคะ เหมียวก็เป็นแค่ ตัวประกอบแล้วก็ รับจ้างเสิร์ฟน้ำในกองถ่าย ส่วนพี่ลูกโซ่ก็เป็นถึงดาราชื่อดัง เหมียวว่ามันคง
ชื่อดังปึ๊บลุก
ลูกโซ่ลุกเลยลุก
เหมียวก็แค่
เหมียวก็แค่
เหมียวก็แค่ลูกโซ่ปุ๊บเลย
แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญแล้วรู้ไหมครับ
คะ
รู้ไหมคะ
อ่าเพลง
แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญแล้วรู้ไหมคะ
แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญ รู้แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญ รู้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วรู้ไหมคะ
แล้วรู้ไหมคะ
ดูนะ ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญแล้ว รู้ไหมคะ
อืม
แต่ตอนนี้ น้องเหมียวเป็นคนสำคัญ
เอานายยื่นเข้าไปอีกตอนคำว่ารู้ไหมคะเนี่ย
เจ้าชู้เจ้าชู้อ่ะ
แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคน
ไม่ใช่ เข้าไปตอนคำว่ารู้ไหมคะ
รู้ไหมคะเข้ามา ไม่
แต่ตอนนี้ เอ้ย
แต่ตอนนี้น้องเหมียว
แต่ตอนนี้น้องเหมียวรู้แล้วใช่ไหมคะ
แต่ตอน
แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญแล้ว
สำคัญแล้ว
รู้ไหมคะ
แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญ
พูดเสียงดังครับ เอาใหม่
แต่ตอนนี้น้องเหมียวเป็นคนสำคัญ รู้แล้วใช่ไหมคะ
น้องเหมียวเป็นคนสำคัญแล้ว
แล้ว
รู้ไหมคะ
รู้ไหมคะ
สั่งสั่งสั่ง
คือก่อนหน้านี้เอาโซ่โซ่ฟังฟังฟังความหมายนะ เขาเคยบอกว่าเขาเป็นคนไม่สำคัญ แต่ตอนนี้สำคัญแล้ว รู้หรือเปล่า
รู้ไหมคะ
นะ ตอนนี้สำคัญแล้ว รู้ไหม ตอนนี้สำคัญแล้ว แต่ก่อนไม่สำคัญไม่เป็นไร แต่ตอนนี้